เขาจอดให้ดูด้วยนี่ข้าง
ไหนนี่นี่นี่
เที่ยวด้วย เห็นไหม
นู่นไตรเซราทอปส์
นี่พี่เพียงขา
ที่อาศัยของสัตว์
นี่
นี่ปกป้องปกป้องนี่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 
ดึกดำบรรพ์นานา และที่สำคัญ
บาย
มันยังเป็นรังไข่ของไดโนเสาร์
โอ
นี่ bye bye เลย
บางตัวอีกด้วย
้
นี่เป็น
ดูลูก
และเรา
นกลูก
ดูเร็วลูกดูเร็ว
ก็ได้พบกับ
นี่เป็นนก
เอาใหม่เอาใหม่
เจ้าเทอราโนดอน ไดโนเสาร์ชนิดบินได้เหมือนนก
ไม่ของปลอมลูก
มันคอยระแวดระวัง
นี่ bye
โอ้มีงูด้วยค่ะ
อยู่บนหน้าผา
เอาใหม่เอาใหม่
จับจ้องทุกสิ่งที่เคลื่อนไหว
พี่ปานเอาใหม่พี่ปาน
อันนู้นอนาคอนดาลูกงู
เพื่อวางไข่ที่ถูกลืมตา
เป็นงู
วันใด ออกหาอาหารไม่ได้
เอ้ยมันไม่เห็น
เอ๊ะอะไร
ไข่ของไดโนเสาร์
กล้อง หนึ่งสอง
และตัวอ่อนที่เพิ่งลืมตาดูโลก ก็คืออาหารชั้นดีของมัน
สองสาม
ไม่ใช่แต่เจ้าเทอราโนดอนเท่านั้น
โอ
นี่ออกจากไข่พี่
้
เจ้างูยักษ์
เบียงมันออกจากไข่
นี่
ว้าว
ก็ยังไม่ละ
baby baby
รอคอย
อาปาก
baby ออกจากไข่
จังหวะที่ฉวยโอกาส
อาปากอา
แย่งอาหารชิ้นเดียวกันนั้นมาเป็นเจ้าของ
ไหน
และ
ตัว
นี่ baby
เราหวัง
อะไรไม่รู้
ออกจากไข่นี่นี่
ว่า มันคงไม่เห็นพวกเราที่นั่ง เป็นอาหารเหมือนกับไข่ของไดโนเสาร์
พ่อถ่ายรูปบ้างสิ แม่ถ่ายวิดีโอ
อันนี้คอยาว
แม่ถ่ายไว้ให้เด็กๆดู
กำลังจะทำรังไข่
บราคิโอ
โอ้โห เจ้าบันโทซอรัส
เออตัวอะไรปกป้องนู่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 เต็มเลยครับ
มันคือยักษ์ใหญ่คอยาว เจ้าแห่งหนองบึง
โอ้
มันคือ
โอ้มัน
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
เอาหัวมาแล้ว
โอ้
ซึ่งถือกันว่าเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่โลก
อุ้ยอุ้ย
ถ่ายยังไงนะเออ
มีมา และที่ใหญ่สุด
ถ่ายเป็นวิวอะไรก็ได้พ่อถ่ายแบบ
จะได้แก่ เจ้าโซโลฟอน ซึ่งมีน้ำหนักถึง30 ตัน
เออ
ไดโนเสาร์พันธุ์
แต่ก็มันมีรถไฟด้วยข้างนอก
ชอบ อาหาร
ตรงนี้ไหมอะคะพ่ออ๋อเขาไว้สะพานไว้เดิน
นอน
บอกพี่
สัตว์แห่ง
โอ
นี่
เขาขับไป
อาหาร
ว่ายน้ำ
้
ส่งสวนน้ำเลยได้ไหมเดินไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ใหญ่
นี่เวียงเต็มเลย
นี่บอกว่าครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เจ้านี่
มันมีชื่อว่าไทรเซ
เพียง
อ๋อ
ราทอปส์
อ๋
หรือ
เอ
อ
ไทรเซราทอปส์
อ
ให้อาหารไม่ให้อาหารเลย
ทำหน้ารถเลย
คอยาว
<laughs>
มันมีเขาสามเขา
ตัวอะไรลูกนี่ชื่ออะไร
พี่เวียง
มีแผงที่หัวเหมือนจาน
พี่เวียง
นั่นแหละ
ป้าฟังไม่ทันชื่ออะไรไม่รู้เป็น
คืออาวุธไว้คอยป้อง
เพียง
ไดโนเสาร์
กันตัวต่อไดโนเสาร์พันธุ์ดุร้ายที่กินเนื้อเป็นอาหาร
นี่พันธุ์ดุร้าย
แต่ก็ยังดีที่เจ้ายักษ์ใหญ่คอยาว และไอ้หัวจานสามเขาพวกนี้
บ๊ายบาย
มันไม่กินคน มันช่างน่ารักอะไรเช่นนี้
ช่างน่ารักอะไรเช่นนี้นี่ตัวนี้ค่ะพอเพียงค่ะ
เออ
มีธารน้ำตก จะสันนิษฐานกันว่าน่าจะมีมนุษย์
นี่ตัวนี้เนี่ยป้าเคยเห็นในหนังอ่ะ
อาศัย หลังจากที่
เนี่ยตัวนี้มันวิ่งเร็วเนี่ย
ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้ว
เก่งด้วย
จากนั้นมา สัตว์ที่มีชีวิตก็ถือกำเนิดเกิดใหม่ขึ้นบนโลก
เยอะเยอะ
ว่ากันว่าเจ้าหนอนนั่นแหละบรรพบุรุษของมนุษย์ยุค และของพวกเรา
อ๋อนี่มนุษย์ป่า
จับ
ยุคนั้น
คน
อ๋อ
มักมีผู้อาศัย
โอ้
ป่า
ตามถ้
เห็นไหม
กินหมูป่าด้วยลูก
ำตามแนวเชิงเขา
ยังยืนขึ้นอยู่
คนยังกินไดโนเสาร์เลยลูก
อันเป็นที่มาของแหล่งน้ำ
เนี่ยเขาทำหมูกินเนี่ย
ความอุดมชุ่มชื้น
เป็นคนป่าลูก